สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่โซนหนึ่งนะคะ เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมการประมูลนะคะที่โซนหนึ่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะ เริ่มต้นประมูลนะคะที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็บิดครั้งต่อไปบิดครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่มีรถขนตู้นะคะ ทางร้านของเรานะคะ ก็จะมีบริการขนส่งนะคะศูนย์ถึงสิบกิโลแรกนะคะห้าร้อยบาทนะคะ กิโลถัดไปกิโลละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
อย่างแรกนะคะ ลูกค้ารบกวนยกเบอร์ขึ้นสูงๆนะคะ ส่วนอย่างที่สองเวลาลูกค้าท่านใดที่ประมูลสินค้าเบอร์นั้นได้รบกวนลูกค้าขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมถือเบอร์มาด้วยค่ะ ส่วนลูกค้าทุกท่านที่ได้หนึ่งเบอร์ไปนะคะ จะมีสามสิทธิ์นะคะ ในการซื้อข้าวกล่องกล่องละยี่สิบบาทนะคะ และเราจะมีพักเบรกช่วงประมูลครบห้าสิบตัวแรกพักเบรกเจอกันอีกทีตอนบ่ายสองนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ประมูลห้าสิบชิ้นตัวแรกได้รบกวนลูกค้าชำระตังในช่วงพักเบรกนะคะ แล้วก็ทางร้านเรามีบริการขนส่งนะคะสิบกิโลแรกห้าร้อยกิโลถัดไปยี่สิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้ร้านน้ำปั่นเรารับเราชนะนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีแอปเป๋าตังสแกนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มประมูลชิ้นแรกเลยค่ะสองร้อยเบอร์เก้าค่ะสองร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะสามร้อยค่ะสี่ร้อยค่ะห้าร้อยค่ะ หกร้อยค่ะเจ็ดร้อยค่ะแปดร้อยค่ะเก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะ เก้าร้อยครั้งที่สองค่ะ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันครั้งที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง
พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่ง
พันสองค่ะ พันสามค่ะ
พันสามครั้งที่หนึ่งค่ะ พันสามครั้งที่สองค่ะ
พันสี่ค่ะ
พันสี่ครั้งที่หนึ่งค่ะ พันสี่ครั้งที่สองค่ะ
พันห้าค่ะ
พันห้าครั้งที่หนึ่งค่ะ พันห้าครั้งที่สองค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์หกได้นะคะ
แปดร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะ แปดร้อยครั้งที่สองค่ะ แปดร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สองนะคะแปดร้อยบาทขอบคุณค่ะ
สามพันเจ็ดครั้งที่หนึ่งค่ะ สามพันเจ็ดครั้งที่สองค่ะ สามพันเจ็ด ร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สิบสามได้นะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทขอบคุณค่ะ
หนึ่งพันครั้งที่หนึ่งค่ะ หนึ่งพันครั้งที่สองค่ะ หนึ่งพันบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สี่ได้นะคะ
สามพันหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะ สามพันหนึ่งครั้งที่สองค่ะ สามพันหนึ่งร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์ยี่สิบได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สองพันแปดครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันแปดครั้งที่สองค่ะ สองพันแปดร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สี่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สองพันครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันครั้งที่สองค่ะ สองพันบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์ห้าได้นะคะ สองพันบาท ขอบคุณค่ะ
ทางร้านของเรานะคะก็มีผลไม้ขายด้วยนะคะ แล้วก็ผลไม้ของเรานะคะ ก็ร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ สับปะรดของเรานะคะ เราขายลูกละยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ แก้วขมิ้นนะคะ กิโลละยี่สิบบาท มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ กิโลละสี่สิบบาทนะคะ แตงโมนะคะ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ เราขายสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่มาลงทะเบียนประมูลในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าจะได้รับคูปองส่วนลดอาหารของเราจำนวนสามใบนะคะ ใบละยี่สิบบาท แล้วก็มีน้ำส้มขายด้วยนะคะ ขวดละสิบบาทเท่านั้นนะคะ หวานชื่นใจมากเลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าปิดประมูลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตู้ใบใหญ่มากนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะไม่มีตำหนินะคะ เบอร์สิบเจ็ดนะคะ ปิดประมูลนะคะที่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ สองพัน บาทนะคะ คือแบบตู้แบบใหญ่มากสวยมากนะคะ ลูกค้า แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ลูกค้า สภาพคือแบบเปื้อนเปื้อนแล้วก็เช็ดออกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะปิดประมูลที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆนะคะ หาซื้อไม่ได้นะคะ ในราคานี้นะคะ โอ้โห ตู้ใบนี้นะคะ ลูกค้าคือแบบใหญ่มากนี่นะคะ ตู้ใบนี้นะคะ ปิดประมูลนะคะที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ คือแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คือแบบใหญ่มาก สำหรับเฟอร์นิเจอร์นะคะ เราจะมีการประมูล
ทุกวันศุกร์
นะคะของสัปดาห์นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มาไม่ทันในครั้งนี้สามารถมาครั้งหน้าได้นะคะ เริ่มประมูลนะคะที่แสนจะถูกนะคะ เริ่มต้นประมูลที่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ bid ครั้งต่อไป bid ครั้งละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ